เฮ้ยใจเย็นเว้ย นาลี่อาจจะมีปัญหา เดี๋ยวก็กลับมา
แต่เขาไม่ได้ทะเลาะกับใครใช่ป่าวะ
น้อง น้อง โอ๊ย
เฮ้ย เป็นไรวะ
อะไรอ่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เลือดอีกแล้วโอ้ตามตรงนี้นะ
เรียกโรงพยาบาลเร็ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปไหนนะเว้ย
รอเลยเร็ว
หมุดเป็นไงบ้างอะ
มีดแทงเข้ากระเพาะอาหาร ตอนนี้กระเพาะอาหารมีเลือดออก หมอกำลังช่วยกันห้ามเลือดอยู่ ถ้าห้ามไม่ได้มันก็มีสิทธิ์ช็อก
เอ้ยแม่ง
ถ้าเกิดว่าลูกเป็นอะไรนะ ก็เพราะว่าคุณนั่นแหละ คุณไปทำให้ไอ้จาหรือมันโกรธ มันก็เลยมาแก้แค้นกับลูกเราอะ
ผมก็แค่ไปสั่งสอนมันไม่ให้มันมายุ่งกับครอบครัวแล้วไง คุณนั่นแหละ สถานการณ์ไม่ดีอย่างนี้จะปล่อยให้ลูกไปเที่ยวอีกอะ
อ๋อ นี่คุณโทษฉันเหรอ
เออดิ ไม่เห็นทำอะไรลูกบ้างเลย วันๆเอาแต่ไปแลดไก่ครูสอนเทนนิสนั่นน่ะ
แล้วที่คุณน่ะวันวันเอาแต่จีบสาว ขนาดเชฟมาทำอาหารที่บ้านยังไม่เว้นเลยอะ
ก็ดีกว่าคุณแล้วกัน ครูของลูกอะ
โอ้ย ทะเลาะกันทำอะไรวะ ก็ทั้งคู่อะ
ทายาทหมายเลขหนึ่งดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดและแอป oneD
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย